ต่อยกับตะวันฉายไม่เจ็บตัวแค่กดดัน ดูไฟ DengLi ต่อยซุปเปอร์บอนนับ
ยังไม่ทันได้เจ็บตัวเลยครับโล่งเพราะว่ามันกดดันกดดันกว่าไฟท์ที่แล้วครับแพ้ไม่ได้แพ้กลับบ้านเลยครับแล้วก็แชมป์ก็กว่าจะเอาคืนได้ก็คงอีกนานอะไรเงี้ยครับก็กดดันไฟท์หน้าดีกว่านี้อีกแน่นอนครับ
ซุปเปอร์บอนบอกว่าเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับสำหรับไฟท์ที่เจอกับตะวันฉาย การสู้กับตะวันฉายนั้นทำให้เขารู้สึกกดดัน เพราะว่าเขาไปพลาดเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งแล้วไงอาจจะเกิดความกดดันหากว่าพลาดเข็มขัดมวยไทยอีก แต่จริงๆแล้วเราสัมผัสได้จริงๆว่าเขาเกร็งและหลังจากศึกซุปเปอร์บอนปะทะตะวันฉายจบลงไป เหมือนซุปเปอร์บอนจะโพสต์ในทำนองว่าอยากจะแก้มือยังรู้สึกสนุกอยู่เลย ซึ่งคุณคิดว่าหากเปิดโอกาสให้ซุปเปอร์บอนแก้มือผลมันจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะกลับมาคุยกันนะ ดูฟอร์มตอนที่ซุปเปอร์บอนปะทะกับนักสู้ที่ใช้หมัดได้อย่างคล่องแคล่ว และจบอย่างรวดเร็ว และซุปเปอร์บอนเกงแดงครับ อีกคนคือ DengLi โอ้ย หมัดรวดเร็วมากครับ โดนนะครับ และโดนนับเลย ร้ายนะดู speed หมัดดิ DengLi เข้าไปโอ้ยปล่อยหมัด 1-2 แล้วก็ตามด้วยฮุกลำตัว โอ้หมัดเขาเร็วจริงนะ โอ้ฮุกแล้วก็ต่อยหมัดขวาไป อู้อัปเปอร์คัตแล้วก็ตามด้วยโอ้ ครอส ซุปเปอร์บอนพยายามสวนหมัดครับ 1-2 ของซุปเปอร์บอนแทงแล้วก็ตามด้วยหมัดครับอัปเปอร์คัตขึ้นบนโอ้ยแกว่งหมัดไปหลายหมัดครับ อุ้ย DengLi พยายามจะเล่นหมัดแต่ซุปเปอร์บอนก็เริ่มเอาขาเข้ามาช่วยครับ อุ้ยซุปเปอร์บอนโดนครับหมัด DengLi ใช้หมัดดีมากนะ แต่ซุปเปอร์บอนก็อู้หวด ยังมีลูกเข่าลูกอื่นๆเข้ามาช่วยเสริมครับ แต่ DengLi เนี่ย โอ้โหหมดยกสก่อนกำลังมัน ดูสิเนี่ยหมัดสวนด้วยหมัดตลอดครับซุปเปอร์บอนเตะปุ๊บเขาก็สวนด้วยหมัดแบบนี้ครับโอ้ ปล่อยหมัดดีมากแต่ โดนหวดครับ เขาไม่มีอาวุธอื่นอะ1-2 1-2แล้วโอ้เตะมีเตะด้วยครับ แต่หลักๆก็จะ เปิดด้วยหมัดตลอดนี่เอา ขวาโอ้ยสวนทันทีครับสวนแทง หมัดขวาไป DengLi เอายังไงเนี่ยโดนแทงแทงโอ้ยแทงหน้าเลย DengLi ก็สวนด้วยหมัดอย่างเดียวครับ ขวา โอ้ยเซเซ หลบมาโอ้โดนก้านคอ สุบอลแยบ 1-2 แทงแบบนี้ครับโอ้โหลงแล้ว ไม่ไหวโอ้ชนะแล้ว จบด้วยเข่า แบบนี้ครับโอ้โหว้าว เนี่ยซุปเปอร์บอนปกติเขาต้องมีลูกไม่คาดคิดลูกไม่คาดฝันโจมตีใส่คู่ต่อสู้ประมาณนี้ ฝีมือซุปเปอร์บอนนี่ไม่ธรรมดานะครับในตอนนั้นใครก็หยุดเขายากจริงๆและหากซุปเปอร์บอนได้ rematch กับตะวันฉาย คุณคิดว่าเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่า มีหลายคอมเมนต์ที่ผมสังเกตเนี่ยเขาบอกว่าซุปเปอร์บอนเวลาแก้มือเนี่ย ยังไม่เคยพลาดมักจะทำสำเร็จเสมอ แต่หากคู่ต่อสู้คือตะวันฉาย คุณคิดว่าซุปเปอร์บอนจะทำสำเร็จเช่นเคย และเอาเข็มขัดของตะวันฉายมาได้ หรือไม่ และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม